สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะจูนจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสประสบการณ์ของบารมีของตะกรุดหนึ่งในเบญจภาคีทั้งห้าตะกรุดโสรสมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะซึ่งนอกจากจะพาคุณผู้ชมมากราบหลวงปู่เอี่ยมพร้อมกันแล้วเนี่ยนะคะจูนยังจะพาไปสัมผัสประสบการณ์ของบารมีของตะกรุดโสรสมงคลที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะได้บอกเล่ากับเรามาเดี๋ยววันนี้เราจะไปรับชมพร้อมๆกันค่ะตามจูนมาค่ะ
หากจะกล่าวถึงเรื่องราวประสบการณ์จากวัตถุมงคลหลวงปู่เอี่ยม คงไม่มีผู้ใดที่มีประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น เหมือนบุคคลท่านหนึ่งที่ถ่ายทอดประสบการณ์ให้เราฟัง เช่นท่านอดีตสวดิเรกถึงฝั่งท่านนี้
เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะ ท่านเนี่ยเป็นพระที่ไม่เหมือนใคร ท่านเป็นเจ้าวาดวัดสะพานสูงก็จริงอยู่แต่ท่านชอบจะออกธุดงค์ แล้วธุดงค์ก็ไป ยาวเลยนะครับ กลับมาบางที หนวดเครารุงรังเลยนะครับ ในยุคนั้นเนี่ย เพราะนั้นก็เลยทำให้คนเนี่ยเขามีความนับถือท่านด้วยศรัทธาที่แก่กล้าท่านเป็นพระที่เคร่งแล้วก็ มีทุกคนยอมรับว่ามี อภิญญาเนี่ยสูง มีพุทธคุณอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างสูงเพราะนั้นเนี่ยพอท่านมาสร้างเครื่องราง สร้างตะกรุดแล้วต่อมาก็มาสร้างพระปิดตา ตะกรุดของท่านเป็นที่นิยมของคน ปากเกร็ด คนจังหวัดนนทบุรี นะเป็นอย่างมาก ในยุคต้นๆเนี่ยท่านจะสร้างตะกรุด ที่เราเรียกว่าตะกรุด มหาโสรสมงคลนั่นเองนะครับ แล้วเรียบจากนั้นมาท่านก็มาสร้างพระปิดตา ด้วยซึ่งพระปิดตาของท่านรูปลักษณ์สวยงามนะแล้วก็ง่ายมองดูแล้ว รูปร่างไม่ต้องมี ไม่ต้องมีอะไรที่มีลวดลายอะไรมากอ่ะแต่ดูแล้วลึกซึ้งคมสวยมากนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นที่นิยมเป็นที่เคารพรักของ คนในจังหวัดนนทบุรีโดยเฉพาะคนอำเภอปากเกร็ดนะครับ บังเอิญครอบครัวของ พี่นั้นเนี่ย คุณปู่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ท่าน คุณปู่ก็คือ รองอมาโทต่วนถึงฝั่ง นะฮะเป็นลูกศิษย์ท่าน พวกพี่นี่ไม่เคยเห็นหน้าคุณปู่หรอกเพราะคุณปู่ตายคุณพ่อยังอายุไม่มากเลย พวกเราไม่เห็นหน้าเพราะว่าคุณปู่เนี่ย รับใช้ หลวงปู่เอี่ยมมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้รับมรดกได้รับอะไรต่างๆมาจาก จากหลวงปู่เอี่ยมในยุคที่คุณปู่เนี่ยตกทอดมาถึงรุ่นพวกพี่เนี่ยก็พอสมควร สาเหตุที่คนนิยม เครื่องรางตะกรุดและนิยมพระของท่านมากเนี่ยเนื่องจากประสบการณ์จริงๆเนื่องจากประสบการณ์จริงๆและประสบการณ์ที่คนในจังหวัดนนทบุรีคนปากเกร็ดได้พูดถึงมาก็คือประสบการณ์ที่คุณพ่อพี่เนี่ย นะสมัยเป็นปรามเพอก็ไปปราบเสือโดยเฉพาะเสือเพี้ยนคุณพ่อเนี่ยไปปราบเสือเพี้ยน นะครับ วันหนึ่งเนี่ย เสือเพี้ยนก็ไปหลบอยู่ที่ ที่ บางบัวทองเนี่ยคุณพ่อสืบรู้เข้าว่าเสือเพี้ยนมาหลบอยู่ ที่ หมู่บ้านนี้ ก็เอากำลังตำรวจเนี่ยไปล้อม ไปล้อมจับเสือเพี้ยนปรากฏว่าพอเช้ามืดก็ประกาศให้เสือเพี้ยนเนี่ยออกมามอบตัว เสือเพี้ยนนี่ ได้ยินเสียงประกาศ ลุกขึ้นมานุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวแต่เอวเนี่ยคาดตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมอยู่ พอคุณพ่อประกาศด้วยไอ้โทรโข่งเขาเนี่ยบอกว่าให้มามอบตัวเนี่ย เสือเพี้ยนก็ ไม่มอบ เปิดหน้าต่างโดดหนีจาก หน้าต่างลงมาคุณพ่อเห็นเขาก็วิ่งตามเรียกให้หยุดก็ไม่หยุด คุณพ่อเอาปืนกลมือทอมสันสมัยนั้นนะนะ ยิงเสือเพี้ยนวิ่งห่างกันไปนิดเดียวไม่ถึงสิบเมตรเนี่ย ยิงด้วยปืนกลมือทอมสัน ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ถูก ยิงจนหมดแม็กเปลี่ยนแม็กมาใหม่วิ่งไล่ยิง ไม่ถูกเสือเพี้ยนสักนัดเลย ครั้งที่สองคุณพ่ออีก นะครับ เลยวัดสะพานสูงไปหน่อยวัดหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนะครับ สมัยก่อนนั้น ยังไม่มีสะพานข้าม ยังไม่มีสะพานข้าม ก็ ใช้เรือข้ามฟากกันตอนบ่ายคล้อยแล้วล่ะ พ่อก็ลงเรือใช่ไหมฮะ จะข้ามฟาก ปรากฏว่า อยู่ๆเสือเพี้ยนกระโดดลงมาในเรือเหมือนกันจะลงเรือข้ามฟาก ไม่เห็นกัน พอคุณพ่อหันมาเห็นเป็นเสือเพี้ยนเท่านั้นเอง ก็ตะโกน ให้เสือเพี้ยนเนี่ย มอบตัว เอาปืนมาขู่เสือเพี้ยน ให้เสือเพี้ยนมอบตัว เสือเพี้ยนหันมาเอาปืนยิงสวนใส่คุณพ่อเลย ยิงใส่คุณพ่อเลย นะคุณพ่อก็ยิงเสือเพี้ยนอีกดวลปืนกันในเรือแต่เนื่องจากว่าคุณพ่อในเรือมีคนนั่งอยู่ด้วยสองสามคน นะคุณพ่อกลัวจะถูก กับผู้โดยสารที่ไปด้วยหรือจ้างลำใหญ่แต่ว่าไม่นั่งไม่ได้นั่งชิดกันหรอก คุณพ่อก็เลยโดดน้ำ เพื่อไม่ให้วิถีกระสุนไปถูกที่เรือก็โดดน้ำหนีเสือเพี้ยนก็ โดด ขึ้นตลิ่งไปเลย วิ่งหนีไปเลย นั่นเป็นการดวลปืนกัน ครั้งที่สองที่ดวลปืนกันอย่างจะๆใกล้ๆเนี่ย ไม่ถูกทั้งเสือเพี้ยนก็ยิงไม่ถูก ปลัดสุพจน์ก็ถูกยิงก็ไม่ถูกเหมือนกัน